นี่ ตอนนี้จะพาเดินมาด้านหลัง พามาจุบชมวิวด้านหลังนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนที่ผมมาตรงนี้มันยังเขาจะยังไม่ได้ทันได้สร้างนะครับผมดอกทานตะวันหมุนด้วย แต่ก่อนสะพานตรงนี้จะไม่มีนะครับผมท้องไร่ท้องนาชาวบ้าน แม่โอ้มีอันนี้เพิ่มขึ้นมา นี่ สวยคือตรงนี้กับตรงนี้สกายวอล์ก พาไปจบชมวิว ที่นี่ภูกิ่งฟ้า คอนบุรีโคราชจ้า ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนครับ สวยงามครับ วิวด้านล่าง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวสกายวอล์กนะครับผมที่นี่คอนบุรีก็มีสกายวอล์กนะครับผมต้องมาสักครั้งนะครับเพราะที่นี่คือจุดชมวิวที่สวยที่สุดในคอนบุรีนะครับผม กราบพระขอพรทำบุญและยังได้เช็คอินถ่ายภาพเดินสกายวอล์กรับอากาศบริสุทธิ์รับลมเย็นๆนะครับผมรถยนต์ก็เข้าได้ถึงทุกประเภทนะครับแต่ทางค่อนข้างที่จะเป็นลูกรังนิดนึงและลำบากนิดนึงนะครับพิกัดที่นี่ก็จะคือสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้าตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในวัดแล้วไปกับผมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ อยู่บริเวณวัดภูกิ่งฟ้าแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวจะพาไปถ่าย บรรยากาศด้านใน นี่ บริเวณพื้นที่รอบๆวัดนะครับ ล็อกรถยังล็อกแล้วไป นี่มีร้านกาแฟด้วยนะ มีร้านค้าด้วย อาหารตามสั่ง กาแฟ เครื่องดื่ม แม่ค้าไปไหน ไม่เห็นแม่ค้า เดี๋ยวค่อยมากิน เดินเข้าไปเที่ยวในวัดก่อน วันนี้ลมแรงดีลมเย็นดีมากเลยครับ เย็นสบายดีลม ถึงแดดจะออกแต่ก็บรรยากาศ เย็นสบายดี นี่ก็จะเป็นป้ายลูกศร ห้องน้ำ อยู่ด้านนู้น ด้านซ้าย อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำอีก ห้องน้ำสะดวก เยอะ บริการนักท่องเที่ยว น่าจะพอน่าจะเป็นห้องน้ำวัดหรือเปล่า ของพระสงฆ์หรือเปล่าทางนั้น โอ้วันที่5 มกรา งานพระป่า เพิ่งเสร็จ วันไหนวันที่5ล่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่4เอาพรุ่งนี้นี่ ร่วมวันที่5 มกราวันอาทิตย์ โอ้พรุ่งนี้ก็ กลับแล้ว งานมีตอนไหน เวลาเที่ยง เป็นต้นไป นี่บริเวณด้านหน้าก็จะเป็น ที่กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็ในห้องน้ำอีกที่หนึ่ง มาให้อิ่มใจไปให้อิ่มบุญ นี่กำลังก่อสร้างตรงไหนเนี่ย เราเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบเสริมสร้าง ฐานพระใหม่สำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้า นี่จะเป็น ที่จุด ธูปถวายบูชา อันนี้ก็จะมีท้าว สุรนารี ทำบุญอย่างนิดเล็กน้อย ถวายค่าน้ำค่าไฟวัด
นี่ไงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็เอาได้เนี่ยที่เขาเอามาตั้งเนี่ย
แมว เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระด้านใน ตอนนี้จะพาเดินมาด้านหลัง พามาจุดชมวิวด้านหลังนะครับ นี่ จุดชมวิว อันนี้ก็จะเป็นพระศิวลี แต่ก่อนสมัยก่อนที่ผมมาตรงนี้มันยังเขาจะยังไม่ได้ทันได้สร้างนะครับผม สะพาน ตอนนี้เขาก็ สร้างสะพานตรงนี้ขึ้นมาเชื่อมต่อไปกับศาลา นี่ โอ้ไม่ได้มาบรรยากาศ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ สวยงามมากเลยนะครับผมนี่ แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นแค่ศาลาไม้ธรรมดา ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นศาลา พัก เปลี่ยนเป็น พื้นที่พักผ่อนหรือเป็นสะพานเดิน ทะลุไปสกายวอล์ก นู้นสกายวอล์กอยู่ฝั่งนู้น ไปเดี๋ยวพาไปชมสกายวอล์กภูกิ่งฟ้า ดอกทานตะวันหมุนด้วย น่ารัก แป๊บ แต่ก่อนสะพานตรงนี้จะไม่มีนะครับผม แต่ก่อนจะมีแค่ เชิงสะพานไม้ตรงนี้ให้เรานั่งชมวิวบรรยากาศ มุมนู้น ท้องไร่ท้องนาชาวบ้าน นั่งจิบกาแฟ สมัยก่อนยังจะไม่มีสะพานตรงนี้ จะมีแค่สะพานไม้ตรงนี้ โอ้มีอันนี้เพิ่มขึ้นมา นี่ สวย แต่ก่อนก็จะเป็นสะพาน ที่ตรงนี้กับตรงนี้สกายวอล์ก พาไปจบชมวิว ที่นี่ภูกิ่งฟ้า คอนบุรีโคราชจ้า นี่360เดี๋ยวครับ บรรยากาศด้านหลัง ไป เดี๋ยวพาไปชมต่อ อันนู้นเขาก็จะทำ ที่พวกกฐินพวกนี้มาเขาจะทำฐานพระใหญ่ ตรงนี้นะครับนี่เห็นละ ว้าว ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนครับ ว้าว โอ้โหเสียวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สวยงามครับ วิวด้านล่าง ว้าว สวยสวย ให้ดู บันไดที่ขึ้นมา โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ชันมากเลย มุมไหนก็สวยครับ แพนไปมุมไหนก็สวย งดงามมาก แต่ก่อน มันจะมีแค่ ศาลาไม้ตรงนี้ยื่นออกไป สมัยก่อนผมจะมาซื้อกาแฟมานั่งจิบตรงนี้ ชมบรรยากาศ นี่เป็นหอระฆัง อันนี้อะไรเนี่ยหยอดเหรียญดูอะไรเนี่ย <laughs> นี่ก็จะเป็นองค์พญานาค อยู่ด้านนี้ เป็น องค์ อเนก อะไรไม่รู้ มองไม่เห็น โยเรียนอธิษฐานบ่อเงินบ่อทอง โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะพาทุกท่านไปอีกสถานที่หนึ่งของวัดภูกิ่งฟ้านะครับผมนั่นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ของทางวัดนะครับผมอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอไปชมคลิปถัดไปเลยนะครับ